ต้องคุย พรรคประชาชนคุยได้ใช่ไหม
คุยกับใครนะครับ
คุยกับสมการการเมืองอื่นๆ factor อื่นๆในการเมืองทั้งหลายเนี่ย
อ่า ตัวแปรทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น
เราคุยได้ใช่ไหม
ผมบอกอย่างนี้กับพรรคการเมืองอื่นอย่างที่บอกไปแล้วช่วงระหว่างดำเนินรายการว่าคุยได้ตลอดเวลา
โอเค
นะครับแต่จะ make deal อย่างไรเนี่ย deal แล้วต้องบอกประชาชนรู้
โอเค
กับกองทัพเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าหลายภาคส่วนในกองทัพทำงานใกล้ชิดกับพรรคประชาชนนะฮะ
โอ้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสรังสิมันต์โรมที่ทำเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ครับ
โอ้โหทำงานกับทหารหลายๆคน นะครับจริงๆต้องบอกว่าทหารหลายๆคนเขาก็อยากให้กองทัพมีความโปร่งใสอยากให้มีการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยนะเพราะนั้นกับกองทัพเนี่ย อันนี้พูดตามข้อเท็จจริงเลย นะครับเราทำงานกับเขาได้
โอเค
อาจจะมีบางส่วนที่เขาไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะในเรื่องของกลุ่มทุนจริงๆต้องบอกว่า กลุ่มทุนใหม่หลายๆกลุ่มทุนเนี่ย ถึงแม้จะเป็นกลุ่มทุนใหญ่ผมใช้กลุ่มคำว่ากลุ่มทุนใหม่นะฮะ
ครับ
ครับ
เขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้มีระบบขูดรีดแบบนี้ในประเทศหรอก
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นนักธุรกิจ ตราบใดที่กติกาของรัฐกลไกของรัฐระบบการเมืองของรัฐยังเป็นแบบนี้เขาก็ต้องยอมจ่าย
เป็นอย่างนี้ โอเค
แต่ถามถ้าวันหนึ่งมีตัวแทนของเขาเป็นพรรคการเมืองที่เข้ามาล้มระบบพวกนี้ออกเนี่ยเขาอยากได้ไหมเขาอยากได้ เพราะฉะนั้นถ้ามองในรายละเอียดกลุ่มทุนแม้จะเป็นกลุ่มทุนใหญ่เนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงข้ามเราทั้งหมดนะฮะ ต้องบอกว่ากลุ่มทุนนี้อาจจะเป็นขั้วตรงข้ามเราหน่อยหรือพูดคุยกับเขาได้ยากหน่อยเนี่ยคือกลุ่มทุนที่เขาอาจจะได้รับผลประโยชน์จากระบบขูดรีดปัจจุบัน
อ่า
เพราะนั้นกลุ่มทุนก็คุยได้
ครับ
นะครับประชาชนนี่โอ้ผมก็เชื่อว่าเราก็เป็นพรรคหนึ่งที่ ที่ทำงานกับประชาชนโดยตรงที่สุดอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นไม่ว่าจะมองในเรื่องกลุ่มธุรกิจกองทัพพรรคการเมืองภาคประชาชน
อืม อืม
เราเราคุยได้หมดอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะพูดถือใบอนุญาตอ่ะพูดตรง
อันนั้นต้องต้องบอกตามข้อกฎหมายแล้วก็ตามประเพณีการปกครองนะฮะจริงๆเนี่ย คนที่จะสามารถมีตั๋วเข้าไปคุยได้เนี่ยต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
ๆโอเค
ครับ
แล้วไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะเข้าไปคุยกับกับกับกลุ่มนั้นอย่างไรเนี่ย ก็ไม่ควรออกมาสื่อสารว่าคุณคุยอะไรคุณต้องรับผิดรับชอบทางการเมืองเท่านั้นทุกอย่างมันต้องออกมาจากตัวนายกอย่างเดียวเท่านั้น
อ่า โอเค
ครับ
ใครก็ตามที่ไปแอบอ้างว่าคุยไปแบบนั้นเขาสื่อสารว่าแบบนี้นี่คุณทำลายประเพณีการปกครอง
อืม
อืม
กษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญอย่างสิ้นเชิงเลย
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ผมเชื่อแล้วว่าเขาไปเรียนมาจริงๆ
อืม
<laughs> ว่าเขาไปอ่านหนังสือมาจริงๆ
เออมีมีคนแอบกระซิบว่าคุณเท้งไปอ่านตำรารัฐศาสตร์มาอันนี้